ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้นำมีดหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะคะ ค่ะ เรามารับชมความสวยงามของมีดกันเลยนะคะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ค่ะ ขนาดเก้านิ้วรวมด้ามฝักนะคะ เฉพาะใบห้านิ้วค่ะ ค่ะ ค่ะ มารับชมความสวยงามของใบมีดกันนะคะ ค่ะ ใบมีดของหลวงพ่อรุ่งจะไม่เป็นสนิมนะคะ ค่ะ ด้ามและกันแน่นค่ะ ค่ะ มีกระตุดสามดอกนะคะ ค่ะ มีดหลวงพ่อรุ่งตรงนี้ไม่ค่อยจะเห็นนะคะ ค่ะ เก่าเดิมๆเลยนะคะ ท่านไหนที่เคารพและศรัทธาก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ค่ะ สอบถามกันได้นะคะ พูดคุยกันได้นะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ แปด เก้า เจ็ด นะคะ ศิวนันค์มีดหมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ